ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่ากับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะไปเสนอเมนู เป็นเนื้องัวสามสหายพี่น้องเป็นเนื้อสามสหายสามสหายมีอะไรบ้างผมเป็นมีสมเนื้อผมหรือว่าส้มวัวสมต้นพี่น้องแล้วครับมีเนื้อแดดเดียวทอดกระเทียมแล้วก็จะเป็นอ่าไส้กรอกเนื้อผมไส้กรอกเนื้อล้วนๆพร้อมแจ่วพี่น้องมีเด็กแจ่วปลาร้าบะกอกพี่น้องไส้บะกอกกับส้มแบบไส้ปลาร้าไม่เป็นตอนนะครับเนาะมาพี่น้องเมื่อไรอย่างผมเสียบๆเหมือนกันครับผมคำแรกแหกมันเมนูหวานๆเฮานะครับเนาะมื้อนี้ พามากินข้าวครับมาพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆให้เขาครับ คำแดกแหกมันเอาลองเนื้อก่อนเนื้อแดดเดียว อือหือ หอมกรอบขนาดพี่น้องทอดมันห่อน หอมเครื่องหอมกระเทียมพี่น้อง อือหือ อันนี้คือแจ่วบะกอก แจ่วปลาร้า ให้บะกอกสุก ทุกทนำ บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง มาต่อไปเอา สมง้อพี่น้อง ส้มเนื้อ อันนี้เป็นเป็นเห็ดเป็นกระปุกมากเลยครับเนาะ ย่างเขียนครับนี่เห็นเห็นสีบะไม่น้อยๆเดียว มาครับ อือสมมันนั่งพอดี สมมันนั่งพอกิน เป็นแล้วครับ เจียวยังเสียบ มาต่อไปจะเป็น ไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกเนื้อนะครับเนาะมันเป็นไส้กรอกเขาเลยพี่น้อง ภายในมีแต่เนื้อล้วน เป็นไส้กรอกเปรี้ยว มาครับ หอมเครื่องครับพี่น้อง หอมเครื่อง อ่าพวกจะเป็นกลิ่นตะไคร้ใบมะฮุกใบมะกรูดนะครับเนาะ สุดยอด มานำมาเลยพี่น้อง ลืมมันก็ได้จะชัวร์ <laughs> เดี๋ยวก็นึงนะครับเด้อ <laughs> หนึ่งเวลาทิชชู่ มานำเลยพี่น้องมาเนี่ย ประเดี๋ยวเป็นตัวสีสีประเดี๋ยวมันนี่แหละ ประเดี๋ยวปลาขาวหน่อย ประกาศยินพี่น้อง อันนี้จริงๆเป็นตอนง่ายนะครับเนาะ ผมมาหั่นหั่นเป็นต้นหน่อยว่า มันกินง่าย อืมกรอบขนาด ปลาแดกเป็นตัวพี่น้อง บสีกมันตกมาเป็นตัวนี่แหละมา อืม <laughs> อืม นัวครับ ถึงว่า ของเสียบาทเท่าครับโอ้เสียไปเดียว กัดกับตัวปีกลูกดวน อืม เราจะบอกก่อนว่า ทุกอย่างตรงนี้ไม่ได้ซื้อมาแล้วพี่น้อง เป็นธุรกิจตั้งบ้านครับผมยิ่งเห็นก็เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ <laughs> เป็นธุรกิจของตัวเอง เป็นตัวเองครับ เป็นเรื่องตลาด เฮ็ดเองก็ไม่ค่อยได้กินหรอกพี่น้อง นี่ลูกค้าเป็นจองหมด สั่งมาหมด อืม เอาค่อยไปพี่น้อง วันนี้เอาใช้ได้แต่นั้นครับผม เด็ดเท่าได้เอาเท่านั้น <laughs> ที่แต่เมนูเนี่ยเลยมันเนี่ย บรรยากาศก็ดีครับร่ม ร่มบ่อยๆอย่างเดียว บ่อยากต้น อืม อืมเจ็บเจียว เจ็บเจียวประกอบพี่น้อง อืม อืม อืมฟังเสียงลอง ดังกรอบ พี่น้อง อืม ของมาติดเลยพี่น้อง <laughs> กล้องของหน่อย เรียบร้อย หมดแล้ว เหลือเนื้อเดี๋ยวเดียวครับผม อืม หอมกระเทียมครับพี่น้อง กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย กรอบแซ่บครับ หอมกระเทียมเจียว อืม อืม โอ้พี่น้อง สู่เฉียวจังเหี้ย <laughs> กรอบกรอบ คือกระเทียมหอมๆพี่น้อง อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอไปเพียงซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะเมื่อนี้ก็จะขอลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บไปทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินมากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันด้วยผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้องพอคลิปหน้าครับผม